เหนื่อย
สวัสดีครับ
กูยังเหนื่อยอยู่
นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับการฝึกชิงชกนะครับชิงชกคือการที่ เน้นการปัดป้องแล้วก็ชิงชกช่วงตัวนะครับวิธีการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกกับเพื่อนนะครับได้ความสนุก <laughs> ลองดูเลยครับ มา
ยังเหนื่อย
นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับลองนับดูนะครับ นับดูนะครับว่า นะชกกันไปได้กี่หมัดนะครับ โอเคคราวหน้าน้องชูจะมีอะไรกากๆมาให้ดูอีกครับ